อ่าคุยกันคุยกันทักทายเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะ วันนี้พี่อ้อมาคุย อุ้ย ดูเหมือนตัววันนี้พี่อ้อจะจมปูไปหน่อยไหม <laughs> แต่แต่ว่าก็โอ้โหสีนะคะสีสีได้ใจเลยนะคะหนาวมากค่ะเชียงใหม่นะคะตอนนี้เวลาห้าโมงสิบห้านาทีเองนะคะหนาวพี่อ้อต้องใส่สองชั้นเลยเนี่ยเมื่อให้มันงั้นอยู่ไม่ได้นะคะหน้าร้านนะคะก็เพื่อนก็เพื่อนเพื่อนนะคะเขาก็เอ่อทักมาคุยกับพี่อ้อนะคะพี่อ้อเครียดไหมสินค้าขึ้นราคายอดตกนะคะลูกค้าเดี๋ยวนี้เอ่อไม่ค่อยหยิบเหมือนเมื่อก่อนอย่างกาแฟเมื่อก่อนขายวันยี่สิบกระป๋องเดี๋ยวนี้ออกไม่ถึงกระป๋องสองกระป๋องห้ากระป๋องนมเปรี้ยวก็ออกน้อยอะไรก็ออกน้อยแลคตาซอยก็ไม่ค่อยกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเครียดนะคะต้องให้เวลาลูกค้าปรับตัวนะคะไอเราก็ต้องปรับใจเราด้วยนะเออเพราะฉะนั้นนะพี่อ้อมามองว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามขบวนการนะเนาะเพราะว่าลองคิดดูนะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเนาะเศรษฐกิจมันก็แย่ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่าแรงก็ไม่เพิ่มใช่ไหมคะแต่เราก็เข้าใจอะค่ะเข้าใจผู้ผลิตเขานะคะเพราะว่าเนี่ยไฟฟ้าก็ขึ้นอีกแล้วนะคะเขาเขาเป็นโรงงานอะใช่ไหมเขาผลิตเขาก็ต้องใช้ไฟเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่าไฟก็แพงขึ้นค่าคนงนคนคนงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ปรับราคาขึ้นเขาก็จะอยู่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องไปเครียดไปตามกระบวนการมันนะทุกอย่างมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นนะคะมันเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดนะคะเราก็มีหน้าที่อย่างเดียวพี่อ้อแก้ไขอย่างนี้นะพี่อ้อทำแบบนี้นะคะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยไอไอไอพวกน้ำพวกอะไรที่เป็นสิบบาทเนี่ยพี่อ้อก็ลงปกตินะฮะ เมื่อก็พอสินค้ามันขึ้นมาปรับราคาขึ้นมาหมดใช่ไหมเราก็ลดตัวที่ราคามันปรับขึ้นเนี่ยให้น้อยลงแล้วเราก็ไปหาตัวเลือกที่มาทดแทนไอ้ที่มันเป็นสิบบาทมาเข้าตู้เพิ่ม เห็นไหมจริงๆเราขายไอ้สินค้าราคาเอ่อสิบเจ็ดบาทยี่สิบบาทเงี้ยเราก็ได้ราคาได้เออได้ได้ได้กำไรเท่าๆกับที่เราขายขวดสิบบาทนั่นแหละจริงป่ะคนซื้อจะรู้ใช่ไหมซื้อแปดขายสิบอะไรเงี้ยเราซื้อตอนนั้นเราซื้อสิบเอ็ดขายสิบห้าเราก็ได้สามบาทสองบาทกว่าสามบาทเหมือนกันใช่ไหมพี่อ้อก็ปรับเลยนะคะเปลี่ยนเป็นแถวสิบบาทเพิ่มขึ้นอย่างเช่นเป็นน้ำอย่างเงี้ยเราก็ไปหามาหลายๆตัวนะคะเอามาอัดไว้ขายดีนะโออิชิสิบบาทอย่างเงี้ยเออเย็นเย็นสิบบาทอย่างเงี้ยที่พี่อ้อลงนะแล้วก็มีเอ่ออะไรนมนมนมดีโด้สิบบาทอย่างเงี้ยแล้วก็มี เอ่อ อะไรน้ำองุ่นสิบบาทอ่ะของของของโออิชิเหมือนกันนะคะแล้วก็มีบิ๊กสิบบาทอย่างเงี้ยอัดเข้าไปเลยอัดเข้าไปเลยนะคะเด็กหยิบสิบบาทเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่อ้อเป็นห่วงนะเพื่อนๆนะคะไม่ต้องเครียดไปตามสถานการณ์นะคะเรามีหน้าที่ทำให้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะอ่ะทุกคนก็ต้องปรับทุกคนเขาก็รู้ใช่ไหมอย่าเราอย่าไปทำตัวให้เราป่วยใช่ไหมลูกค้าเขาอาจจะจิตตกไปแป๊บหนึ่งแต่ในที่สุดแล้วค่ะมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วนะคะในตอนที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ การเคลื่อนไหวทางการค้าเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไปไปตามสถานการณ์มันนะคะยิ้มสวยๆพูดเพราะเพราะหาของมาเยอะๆอย่างเงี้ยเป็นทางออกที่ดีมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะไม่ต้องคิดเยอะนะคะเป็นห่วงกลัวป่วยเดี๋ยวป่วยแล้วใครจะขายของล่ะเออใช่ไหมมันมันไม่ใช่เรื่องน่าเครียดนะคะมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ในยุคเงินเฟ้อใช่ไหมคะมีสงครามอะไรอย่างเงี้ยอืมน้ำมันก็แพงไฟก็แพงค่าไฟพี่อ้อเนี่ยเชื่อไหมโอ้โหตู้พี่อ้อเยอะใช่ไหม ค่าไฟเนี่ยแต่ละเดือนนะคะนี่ขนาดหน้าหนาวนะเชื่อไหมว่าค่าไฟพี่อ้อ ตก หกพัน กว่าบาทค่าไฟนะเพราะเราถือว่าบางคนเขาบอกว่าโอ้โห ค่าไฟเยอะขนาดนี้จะเอากำไรมาจากไหนใช่ไหมไม่กลางคืนบางบางร้านนะบางร้านเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยให้ดึงปลั๊กปลั๊กตู้เย็นน่ะแต่พี่อ้อไม่เคยดึงนะ พี่อ้อถือว่าเราต้องรับผิดชอบสินค้าที่อยู่ในเชลฟ์อ่ะใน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 ตู้แช่อย่างนมอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า อืมมันความเย็นไม่ถึงอย่างเงี้ยถึงเวลาเราก็มาเปิดถึงเวลาเราก็ปิดอย่างเงี้ยถ้านมมันเสียไปแล้วลูกค้าหยิบไปอย่างเงี้ยมันได้ไม่เท่าเสียนะคะพี่อ้อไม่เคยดึงปลั๊กเลยเสียบไว้ตลอดเลยนะคะค่าไฟ หกพัน แต่ลองเฉลี่ยมามันมันก็มันก็สมน้ำสมเนื้อใช่ไหมเราก็รักษาคุณภาพใช่ไหมคะแล้วก็ลูกค้าเขาก็ไม่ต้องมาตำหนิเราอย่างเงี้ยค่ะเด็กเอาไปกินบางทีเด็กเล็กๆแต่เขาก็ไม่รู้ว่าอะไรเสียไม่เสียอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ไม่ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะเออเขาก็จะได้ไม่มีปัญหานะคะนี่เป็นหน้าที่ของเราต้องรับผิดชอบนะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะไม่ต้องคิดเยอะนะคะลุยอย่างเดียวอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะอ่ะข้อคิดฝากแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ